ตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเอง ไม่ต้องรับเองขับเอง
เออ
ชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
สวัสดีครับผมนายเคียวห่วย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ตัวเหี้ยนอนตาย อยู่ที่ใต้ตีนกู เช้าวันหนึ่งเจอพัสดุสามขีดสามลบ สามลบร้อยร้อยร้อยหนึ่ง ทุย สวัสดีครับผมนายเคียวโหยเคียวเหี่ยวเคียวรวยเคียวเร็วเคบิวเคียวเบกเขียนซอยและเกียวกึงไอ้อะเชเชเฮ้ยแล้วกลับมาอยู่กับเกมจูอ่อนนะกับกับผมนาย Ky0N นะที่ตอนนี้กำลังมองรูปตูดอยู่ทุยรูปเลขสามนะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ด่านใหม่ด่านที่สามนั่นคือ Damn talk about wrong day วันนี้มันวันโหวันที่ยาวนานมากนะกูอยู่ในโรงพยาบาลมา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 วูบเวก only message is zombie นะเหมือนเจอซอมบี้อะไรนะ whatever let's this over with จบมันด้วยกันดีกว่า แปลมั่ว เฮ้ยเราชื่อเคนโอ้โห ครั้งนี้เป็นผู้ชายครับพี่เคนธีรเดชนะฮะ โอ้พี่เคนธีรเดชหรือพี่เคนหมวยนั่นเองนะคุยเหม็นทุย เคนหมวยวันนี้พี่เคนหมวยก็จะมาหาน้องจูอ่อนนะฮะ ก็จะมาเค้นเค้นหมวยกันดีกว่านะ แล้วก็มืดอีกแล้วนะครับเคนหมวย พี่เคนหมวยตอนนี้ก็มีดุ้นแล้วนะฮะก็ใส่ถุงยางได้แล้วนะฮะ ยืดอกพกถุง พกสักถุงไหมพี่ ขอสักถุง พี่เดินแบบนางแบบเลยนะพี่เป็นทิฟ Funny มั้ยเนี่ย ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยพี่ตรงหรือเป็นกระเทยตุ๊ดทอมดี้ ยาไอไตคือ กิโมจิ ตอนนี้เราก็จะเข้าอุอุอุสกิดสกิด ซึกิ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  อาอีซิเตรุ ยืดอกพกถุง ใส่ถุงไว้มีประโยชน์เข้าใจไหม อะไรกัน หน้านี้นี่มันอะไรกันนะแถวนี้มันคือที่ไหนอ่ะฉันไม่เคยรับรู้อะไรเลยอ่ะทำไมฉันต้องเดินมาแถวนี้อ่ะครั้งนี้จะมา service นะ service โชว์ดุนกันที่นี่เลยอ่ะจะได้รู้ว่าเคียวห่วยหรือไม่อ่ะไปเลย ทำเสียงหล่อทำเฮี้ย ไปครับไปครับเราจะเข้าอพาร์ตเมนต์นะที่นี่ เราจะมาอยู่อพาร์ตเมนต์นี้ ตรงนั้นผมเห็นแสงครับโอ้โหปะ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 ปีปะปะปะปีปะละปะลีปิลาปะละปะลาปะลีปะละปะลีปิลาชะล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 ะโอ้โหลูกบอลเด้งได้เด้งดึงเหรอมึงสปึงปึงปึงเหรอไอสัตว์เตะบอลกูไหมเด็กดอก โอ้โหงงงงสัตว์เล่นเล่นหญ้าและทะเลทราย โอ้เรามาอยู่ที่หญ้ารับรับในโพรงหญ้ารับรับในทราย โอ้ speed speed อืมเสียงไรเสียงไร โอ้โหใครแม่งมาดีดพิณในนี้ใครมาเล่นดนตรีแถวนี้ตื้อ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 ชะลาลาลา โอ้โหอาเฮียหลีอาหลีเฮียเลยเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วได้แบตแบตสีแดงนะถ่านไฟฉายตาแบต ใครมาเล่นชิงช้าสวรรค์แถวนี้ contest เหรอไอสัตว์ ไม่ไหวไม่ไหวมันอยู่ไม่ได้กูต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้โอ้โหชิงช้ายังดังในหูยังดูในหีโทษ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 ปับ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  เฮ้ยเล่นสไลเดอร์สไลด์หนอนสไลด์หนอนเรามา survey ด่านนี้กันด้วยทริปนี้นะครับ เรามาแค่ survey นะไม่กล่าวผ่าน ไม่ไหวอยู่ไม่ได้โทษโทษ โหเดินไม่ได้โอ้อยากเล่นอยากกลับเป็นสมัยเด็กอีกครั้งนะพี่เคนนะตอนนี้เคนหมวย ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม ไปกันต่อครับ เดินช้าเดินเป็นนางแบบเลยพี่ พี่ตรงมึงผู้ชายผู้หญิงตุ๊ดเคยกระทอนทำดีตับตับตับงงงง ใส่ถุงยังพี่ วันนี้จะมาเอาน้องจูออนนะจะมา ได้กับน้องจูออนเยิบตูดเป็ดเย็ดน้องจูออนนะครับ พี่พี่ใส่ถุงนะ <laughs> พี่ ไอ้เฮียกูหาพี่ไอ้สัตว์ หาปี้ เอ้ยอย่าเด้อย่าเด้ตรงนี้ตรงนี้ ต้องหากุญแจเพื่อมาเปิดแน่นอนเดี๋ยวลองไปสกิตติง โอ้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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้โหไอ้ซาวนี้ซาวนี้ไอ้สัตว์ กูเกลียดกูเกลียดเออ กูเกลียดเสียงที่มันดังในหูโอ้โหแม่งสปิดสปิดไม่ช็อตเหรอไอ้สัตว์เงียบสงสัยไม่ช็อตโอ้โหโอ้โห ไอ้สัตว์แค่กูไม่อยากใส่ถุงนี่มึงมาขนาดนี้เลยเหรอ อืมเงียบไปเงียบไป เงียบไป แล้วนี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย I don't care มามาแฮ กูต้องการอะไรในชีวิตนี้เนี่ย กูต้องการอะไรจากการเล่นเกมนี้เนี่ยเข้าใจไหม เพื่อมาตามหารักแท้น้องจูออนในในชาติภพใหม่ตอนนี้ชาตินี้กูไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนแล้วนะกูได้ได้เป็นผู้ชายเหนือชายเป็นยอดชาย แล้วก็ได้กับน้องจูออนจูออน จูออนเธอจูออนก็แสดงว่ามีดุนอ้าวดุนเล็กดุนใหญ่ละอ้าวงงงงงงบนอะไรของกูเนี่ย ร่าเริงแจ่มใสชีวิตต้องใช้กลวยเราเจอกลวย กลวยหรือควยโทษโทษเนี่ยถุงยางของเราอย่างใหญ่ แข็งด้วยเฮีย เอาทีนี่สะบักสะบินเลย ไอ้สัตว์แล้วแล้วกูเดินมาจากทางไหนเนี่ยอ๋อมันมีไม้ตกแน่เลยอ่ะ เออเออเออตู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 งงดีสัตว์กูพูดสาอะไร อือหืออือหือตาตูตาตูในหัวมันดูที่หัว มึงอย่ามาสะกิดที่หูได้ไหม มันรำคาญรำคาญ เดี๋ยวมึงลำกูคานเองเอ้ยกูคานมึงลำ เอ้ยงงเอ้ยเหมือนกัน ที อ่อนช้อย ให้กูทำอะไรกูเดินไปเดินมาเดินไปเดินกลับ เดินตับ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 ไปเที่ยวกันไหมเตอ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 จะไปก็รีไปใส่ถุงด้วยนะอิ ทำไมต้องเน้นคำว่าถุง ก็เพราะ ผมยืดอกพกกระถุง เฮ้ยกูเจอทางทางสว่าง เยสกูเจออาวุธแล้วอาวุธมีแสง เปล่งแสงดาบซอสนี้เป็นซิบินดีดีฮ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 ี ฮีฮีฮีโอ้โอ้ปะปะปะโบปะโบ ตัวเฮียอะไรไอ้สัตว์โอ้โหเด็กดอกตุ๊กตาลมลุกลุกนี่หัวมีสเต็ปมากหลบได้ทุกอนูหัวขาดมาหลบเลยสัตว์ โอ้โห เย้แม่เย้แม่ เย้เป้ เดินต่อไปเป็นนางแบบต่อไป ทำไมมันมืดอย่างนี้โอ้โห สีทนได้ค่ะ ไฟนี่มึงอย่ามีเลยนะถ้าเกิดมึงมืดขนาดนี้มึงอย่ามีไฟเลยนะ ก็ผมเป็นคนมีไฟผมเป็นเพียงไข่ใหญ่ไม่ชอบให้ใครมาเอาตูดผมแย่ แต่ชอบเอาตูดเขากำโทษโทษ เย้เจอไฟฉาย ไฟฉาย ดูให้ดีมันเป็นไฟฉายสีแดงตาดิจิโซมิกดิจิโซมิก โฆษณาดิจิโซมิกไฟฉายดีไฟฉายดังต้องดิจิโซมิกเท่านั้น ตอนนี้ปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาพอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ติดเงยทุย กำไปเรื่อยเลยกู ใครแม่งหัวเราะแถวนี้วะ นี่มึงโดนจ้างมาให้หัวเราะเหรอโอ้ อะไรเนี่ย หัวเราะคิกคิกคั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 กคิกคิกเดี๋ยวก็คิกแม่งเลยสัตว์เตะ มึงหามอะไรวะ หัวเราะอยู่ได้ แม่มึงเล่นตลกเหรอไอสัตว์ ไอสัตว์ อย่าสะบักสะบินแถวนี้ เย้เดินขึ้นไปเดินไป ไทยกอไทยมุง เราต้องตามหาถุงยางที่หายไป เคนเคนหมวยควยดุ้งโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วสะบักสะบินสะบักสะบินกูเจอทางขึ้นแล้วใครแม่งกดกิ่งไอสัตว์ มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วสปิดสปิด ซึกกิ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 ซึก เคนหมวยกับถุงยางที่หายไป ยืดอกพกถุงใส่ถุงไว้จะดีชีวิตแจ่มใส เพราะเธอใช้ ถุง เสียงไรวะหาก มีคนเล่นเกมจูออนอยู่เหรอตึงตึงตึงอยู่ได้สัตว์มึงมีวาร์ปมึงมีสปริงเหรอฮะฮะฮะมึงมี sound effect ด้วยนะค่อยๆหันค่อยๆหันพี่เคนพี่เคนเทียเดตไม่ไปเล่นละครเหรอครับพี่ โทษโทษ ค่อยๆหัน โอ้โหไอสัตว์ หันเร็วๆมึงหันเร็วๆเขากดกิ่งรู้ไหมเนี่ยไอ้นี่ก็กดอยู่ได้แม่งเป็นกูกูกดรัวๆไรสัตว์ เทพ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  อย่าให้เจออย่าให้เจอ งานนี้ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ กูจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปกูไม่ต่อใจ ไม่ต่อใคร I don't care มามา กูไม่แคร์ครับ I don't care มามา I d o d ปตปตปตอะไร อะไร อะไร ตายมาอะไรอะไรโอ้โหจูออนมาอะไรอะไร ใครใครโทรมาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเป็นเมียนะหนังสือพิมพ์นะมีข่าวลงหน้าหนึ่งว่าเราเยิบตูดเด็กเย็ดน้องพอลล่านะ ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรชั้นหน้านะ ชั้นหน้า อะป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 ะอาบูดาบีอาดาบูดาบีลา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 อาบูดาบีอาบูดาบี ไปต่อไปต่อปรูปรูตู้ตู้ตู้ภาษาอะไรวะสัตว์กูงงตัวเองพูดเองงงเองมีอีกามา กามาปลากินมดการถมดกินปลา พูดเองงงเองไอสัตว์ปะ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  โอ้โหใครทำอะไรแตกน้ำแตกเหรอไอสัตว์ มึงใส่ถุงไหมเนี่ยแบบแบบ กดกิ่งอยู่ได้เนี่ยมึงเรียกกูแล้วมา เฮ้ยงงงงตัวเองขอขอเงียบสักพักครับอยู่กับความเงียบบ้างก็ได้นะครับคุณ
Okay.
อยู่กับความเงียบ Ky0N ว่านะคะ Ky0N เห็นพลังงานนิดนึงนะคะ เอา Ky0N เอาไอ้เหี้ย Ky0N ตกลงเป็นตุ๊ดเหรอชาติอุปโป สงสัยชาติแรกชาติสองอีเอริก้ากับอีมิมิกินี่แม่งเป็นผู้หญิง พอเกิดชาตินี้มึงก็ยังต้องเล่นเลสเบี้ยนเหมือนเดิมแต่แค่มึงมีอาวุธดุนขึ้นมาเพิ่มขึ้นดุนงอกงอกดุน คนเรานะมีดุนมันก็ ไม่ได้แปลกอะไรเธอจะเป็นผู้ชายมีดุน ไอ้ ผู้ชายบ้านพ่อไม่มีดุนเหรอ ไอ้สัตว์ พูดเองหาเองกรรมโทษบานบาน ไข่แม่งก็กดกิ่งอยู่ได้เนี่ย มึงกดกิ่งแล้วมึงได้โล่ไอ้สัตว์ อี เจอประตูแล้วประตูนี้ ประตูนี้เราจะต้องเข้าไป เข้าไปพบเธอโอ้ยห้องห้องในตำนานที่เราต้องมาส่งของอ๋อด่านนี้เราเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับที่ต้องมาส่งของในที่นี้ นะฮะ ส่งตอนดึกมึงมาส่งเฮี้ยในตอนดึกวะ สงสัยเป็นวันปีใหม่นะคนญี่ปุ่นเขาจะ ส่งพัสดุนะส่งการ์ดเออการ์ดอวยพรเหมือนสคสบ้านเรานะต้องส่งให้แบบเขาตื่นมาเขาเห็นเลยก็คงประมาณนั้นแต่นี่มันเป็นพัสดุนี่หว่า กดกิ่งกดกิ่ง ตึงตึงโอ้นี่แหละครับมือผู้ชายในเกมนี้ มือขาวเอ้าไอสัตว์มึงอะต้องเปิดให้กูไม่ได้กูเปิดให้มึง เปิดมาเจอใครไม่มีใครเลยจุ๊บจุ๊บอูอูคิคิ บ้านคุณคุณนะสัตว์ คุณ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  ไอเฮียกูไม่อยากเข้าไอสัตว์โอปโต้ไม่อยากเข้าแต่กูเข้าไปแล้วโอ้ยมีมีดด้วยสัตว์เดี๋ยวหยิบมาแทงแม่งเลย แทงน้องจูออน หันกลับไปสบิงสบิง มึงกดอะไรอยู่ได้เนี่ยล้างหน้าแปรงฟันบ้างก็ดีนะ เฮ้ยเหมือนมีอะไรผ่าน จะต้องกลับใจ เจอแต่แบตอะกูไม่เห็นเจอกุญแจอะไรเลยอะ อ่าซีดแดกเหล้าดีไหม กูไม่อยากเล่นเกมนี้ อยากขี้โบ โยคิมา คิมินิโนกุนาตาราโตอาชิตาโยมุ ยูคิวะนาเอโมคุโอ ฮาโซโรโคเดวะ อะไร คือมันบัดโปโอโตโอเอ้ยถุงยางอนามัย ดูเหล็กใช้ง่าย สกีปิบ ฮิโมโนมอนโตโปโอมีหนังสือการ์ตูนให้อ่าน ดาชิตาโยอุ ยูเหมือนเหมือนมีใครยืนข้างนอกเลยเฮีย มึงก็กดกิ่งอยู่ได้นะกดเรียกไข่วะเนี่ย กดเอาโล่ป่ะวะเนี่ย มึงนับป่ะเนี่ยมึงกดกี่ครั้งแล้วกูไม่นับเลยหนึ่งพันสามร้อยสี่ครั้ง อ้าวงงไอสัตว์ พูดคนเดียวเนี่ยมันหลอนมันหลอนในหูนะคุณผู้ชม คลิปนี้คุณผู้ชมโปรดสังเกตที่ดุ้นคุณ Ky0N ดีๆนะครับ มึงกดอะไรนักหนา กด กูเข้าไม่ได้เหรอวะ ทำไมมึงกูไม่ให้กูเข้า ไม่ให้กูเข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ให้กูทำอะไรวะเนี่ย ห้องนี้มีอะไร กูจะได้อะไรจากการเข้าห้องนี้ มึง มึงรู้ไหมเนี่ย กูย่อได้ไหมเนี่ย ลองเปิดประตูนี้ดู มันอาจจะเปิดได้ก็เป็นได้นะครับ เปิดไม่ได้ กูเดินอยู่ในห้องนี้มานานแล้วเนี่ย กูออกไปดีกว่า สงสัยมันให้ออกนะ เฮ้ย อะไร อ๋อเนี่ย ทางออก เทพเทพเทพ อุ้ยคันคอ คันหูไม่รู้เป็นไร เอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่หาย คันจูคันอยู่ข้างใน คันหูทีไร คนจูทุกที มีอะไรให้กูทำบ้างเนี่ย ไม่มี ลงด้านล่างดีกว่า ลงไปสูดอากาศชื่นใจ เรามาส่งพัสดุมีคนเปิดประตูแต่เสือกไม่มีใคร มึงล่องหนเนาะ มึงแคสเปอร์ไอ้สัตว์เฮ้ย ผมเชื่อนะครับว่ามีมหาป่าอยู่หลังห้อง เราต้องพูดกลบเกลื่อนความกลัวตัวเอง เพื่อไม่ให้คนได้รับรู้ว่าเรากำลังตูดลุก คนตูดลุก เหงื่อไหลย้อนออกตูด ดูสิครับกางเกงผมเปียกแล้วครับพี่ ถุงยางอยู่ไหน กูจะเอาถุงยาง มึงเอาไหมกู เงียนเว้ย เงียน เงียนจริงๆ น้องจูออนอยู่ไหน กูยังไม่เจอเลย พานนี้กูยังไม่เจอใครเลย กูอยากเจอ กูอยากเห็น กูอยากสัมผัส อุตส่าห์มาหาแล้วทำไมไม่เจอวะ ไอ้ห่ามเอ้ย เด็กดูก เปิดตู้นี้ได้ป่าวะ กล่องเนี่ย เปิดไม่ได้ โอ้ มึงจะทำทำไม อ๋อ ทำให้สวย สวยงามตะการตา อีอี ตูดบาน ไฟฉายย่อส่วน เมื่อส่องไฟฉายนี้ไปที่ไข่แล้ว พวกนั้นจะย่อส่วนเหลือนิดเดียว ส่องไปที่ไข่ก็ไข่ย่อส่วน ส่องไปที่อวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโล โอ้โห ใหญ่จัง ชั้นนี้มันมีอะไรวะ เราไม่น่าจะทำอะไรกับประตูนี้ได้นะครับ ลงไปด้านล่างดีกว่า ลงช้าเหมือนตามเคยนะอีหลอก อีผู้ชาย อีผู้ชายที่ชื่อว่า Ky0N ใหญ่นักสิมึง ใหญ่ ใหญ่กว่ากูแล้วก็พูด เอ้ย แต่นี่กูเป็นกูดีกว่า กูชื่อ Ky0N ตอนนี้
Okay.
แม่งเอ้ย ยังไม่ได้อาบน้ำก็ต้องมาส่งไปรษณีย์ แม่งเลยหมวยเลย พูดไม่หยุดหยุดไม่อยู่ มันมันจะหยุดไม่อยู่ อย่าเฟลนะอย่าอาจเฟลนะครับพี่เฮีย เทปเทปเทปเดินไป เดินช้าคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันเดินช้าเหลือหลายนะครับเพราะว่าไอ Ky0N เนี่ยเป็นทิฟฟานี่นะทิฟฟานี่เก่านะฮะที่ยังไม่ได้แปลงเพศเลยนะ สะบักสะบินสะบักสะบิน การเดินทางแบบสะบักสะบิน